สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องที่รวบรวมเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ได้รับความนิยมและความไว้วางใจในด้านยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ นั่นก็คือขีปนาวุธซอนฟากา โซฟากา ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางที่มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และลงตัวที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่สนใจในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ หรือเป็นคนที่ชื่นชอบการเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรม ซอนฟากา คือหัวข้อที่คุณไม่ควรพลาด ขีปนาวุธซอนฟากาในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการพัฒนาให้มีระบบเครื่องยนต์ที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้เพิ่มประสิทธิภาพการยิงได้ถึงระยะ เจ็ดร้อย กิโลเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังใช้ระบบเชื้อเพลิงพิเศษที่ช่วยลดการปล่อยควันและเสียงรบกวน อีกทั้งยังสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นในทุกสภาพอากาศ นอกจากเรื่องพิสัยไกลและการทำงานที่ทรงพลัง ซอนฟากายังมีระบบนำทางที่พัฒนาใหม่ซึ่งสามารถเลี่ยงระบบเรดาร์และการสกัดกั้นจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องของซอนฟากาได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกในการขนส่งและการติดตั้ง พร้อมด้วยระบบการล็อกเป้าหมายที่มีความแม่นยำสูงที่สุด ทำให้การใช้งานจริงในสนามรบเป็นไปได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย ระบบควบคุมผ่านดาวเทียมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสั่งการระยะไกล ทำให้ซอนฟากาสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ข้อดีที่โดดเด่นอีกอย่างคือโครงสร้างของขีปนาวุธที่สามารถรองรับแรงสั่นสะเทือนและป้องกันการเสียหายจากแรงกระแทกในระหว่างการเคลื่อนย้ายได้ดีเยี่ยม ในด้านการออกแบบซอนฟากาไม่เพียงแต่คำนึงถึงประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังเน้นความปลอดภัยและความยืดหยุ่นในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในพื้นที่สงคราม การขนส่งในพื้นที่ห่างไกลหรือการป้องกันประเทศในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซอนฟากาก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการอย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้มันจึงกลายเป็นอาวุธที่ได้รับความไว้วางใจจากหลายประเทศในด้านการป้องกันและยุทธศาสตร์ หากคุณคิดว่าขีปนาวุธซอนฟากาน่าสนใจและอยากติดตามเรื่องราวอื่นๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ AutoPulse เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ